อันใด Goldshe ลูก ฮะ บ่ ตื่นมา มาเฝ้าอันนี้ถ้าแม่หวา <laughs> อ้วนๆ เฝ้าอันนี้ถ้าแม่หวา มันมาจากไหนนี่ ฮะ <laughs> เลี้ยงกุ้ง กุ้งออกจากอันนั้น ออกจากโหลกุ้ง ออกจากคอกมาทำไม จะมาวิ่งเล่นตามสบายเลยนะ <laughs> Golshe เฝ้ากุ้งถ่า ย้านกุ้ง <laughs> กุ้งหาย จะไปไหน จะไปไหน เธอจะไปไหน ฮะ อ๋อ แมวมัมมัม กู๊ดบอยมัมมัมสุดตัวนี้ โอ้ย เอามาเลี้ยงแล้วก็แพงสุดตัว สิมีหยังหลายอันนี้ Oh my god Oh my god Oh my god ไป กลับที่เดิมของเธอไป Oh my god Oh my god ไป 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 อ๊อบ Yeah, good. Good job, good job.